สวัสดีครับ วันนี้พี่แว่นจะมาลองเล่นเกมบน Steam ที่ชื่อว่า The Last of Us ซึ่งก่อนหน้านี้เกมนี้โด่งดังใน PlayStation จนถึงขนาดที่ทาง HBO เนี่ยได้ซื้อลิขสิทธิ์เอาไปทำเป็นซีรีส์ซึ่งก็โด่งดังเป็นพลุแตกกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งถ้าใครดูซีรีส์แล้วยังไม่จุใจก็มาดูพี่แว่นเล่นบน Steam ได้นะฮะ และที่สำคัญมันมีภาษาไทยด้วย พี่แว่นชอบตรงนี้นะฮะก็คือมีการแปลเป็นซับไตเติลนะฮะ เสียงยังไม่มีนะ เสียงก็จะเป็นภาษาหลักๆของทั่วโลก แต่ภาษาไทยก็จะเป็นซับไตเติลซึ่งสามารถเปิดแล้วก็เล่นไปดูไปเหมือนซีรีส์เลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่คือแค่เริ่มเหรอ มีการยืนยันผู้เสียชีวิตเกิน 200 คน รัฐบาลประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน มีศพเป็นร้อยๆเต็มถนนไปเลย ทั่วโลกตื่นตระหนกหลังจากที่มีรายงานหลุดมาจากองค์กรอนามัยโลกว่าการทดสอบวัคซีนล่าสุดล้มเหลว เมื่อราชการหมดอำนาจแล้วเราก็สามารถเริ่มทำในสิ่งที่จำเป็น เราก็สามารถที่เริ่มทำในสิ่งที่เราประกาศกฎใช้อัยการศึก ผู้นำทุกคนต้องรายงานหน่วยงานกักกันของตน เกิดการจลอย่างต่อเนื่องในวันที่ 3 และเสบียงหน้าหนาวก็ลดลงต่ำมากที่สุด กลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่า Firefly อ้างว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการโจมตีทั้งสองครั้ง ฝ่ายโฆษกเรียกร้องให้ทุกหน่วยงาน รัฐถอนการทำงานตามมาด้วยการผู้ประสงค์ มันมีตั้งด้วยว่าให้มันเลื่อนช้าๆ ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่น เขาให้กูร้องเพลงปะ มันไม่มีปุ่มชกปุ่มอะไรเลยเหรอ อย่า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 ลุกยังไงเลยนี่ ปึ๊บ อุ้ยทางลับทางลับ
Y'all take it easy out there.
เจอกัน เจอกัน บ๊ายบาย <laughs> หยอก ฮึบ โง่ซะด้วยเด็กกูเนี่ย สามเหลี่ยมแล้วอ่ะ โอเค
Yes, ma'am.
ฮึบ โอเค บูทตัดกลาง ดีแคช
Come on.
เหมือนมีคนตาม เฮ้ย มันขึ้นมาเอง ไป เราต้องทำใช่ไหม ตรงนี้ โห เมื่อกี้ขึ้นมาเตี้ยกว่านี้อีก ให้บูสต์ขึ้น และทีนี้ทำไมไม่บูสต์ขึ้นน่ะ ต้องไปหาบันไดซะแล้ว โอ้โห ถ้าผมเอา R1 ออกอะ ยังไง กูต้องทำยังไง เดี๋ยวก่อน มันเป็นลูกปืนอะ อย่า กูแดกด้วยเลยกัน ขอแจม ขอแจมหน่อย ขอแจมหน่อย เฮ้ย เอาโอ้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  my god ช่วยด้วยช่วยด้วยได้ได้ได้นี่แน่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 ช่วยด้วยช่วยด้วยมายิงก็บุญละพอดียิงไม่เป็นนะเดี๋ยวก่อนนะ
Let's hope so.
ชิบหายละต้องการแค่โรเบิร์ตเท่านั้น
Turn the fuck around and leave now.
ให้พวกผมไปเถอะพี่ อย่าให้เจ๊เขาโมโห
Bitch, I will bash your
ไอ้ยาด่าแล้วนะบิช
Get your dumb ass out of here.
เฮ้ยเฮ้ย
Take cover!
เจ๊
Yeah.
lady พ่องดิเดี๋ยวก่อน เดี๋ยว แป๊บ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  เออ เมาเมาเร็วนี่แน่โอ้ยโอ้ย เอ้ยนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ สิทธิ์มีครูไป run and gun run and gun เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้ไอ้ ไอ้โอ้โห แมทริกนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เอื้อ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 นี่แน่ ฟาดเต็มแรงนี่แน่ไม่ฟาดไอ้สัตว์ Take easy อีกแล้ว
Consolidated the crates in the south warehouse.
1 2
Locked up.
Good. Let's do another once-over and then head out. It's getting close to curfew.
What about Robert? What's he holing up with tonight? Guy's too paranoid to stay here by himself.
Fuck if I know. We'll check in with the others and come up with something.
นี่นะ ไอ้ ระวังนี่นะ ไอ้
Good shot.
ขวา ขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ เอ้ย เอ้ย ผมเอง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 เอ้ยเอ้ยผมเองนี่แน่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  นี่ ไอ้ไอ้ไอ้ นี่ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ นี่ก็จะงอนไปถึงไหนเนี่ยฮะ ยังไงทีผู้ใหญ่ยังไม่งอนผมเลยดูแน่เฮ้ยแต่ทำตัวละครละเอียดนะแบบเข้าใกล้ไม่ได้ไม่ชอบอย่ามาใกล้ดูดิอย่ามาใกล้
All right. We're good.
เอาปลอดภัยแล้วมา
Come on up. Come on, kid.
ปลอดภัยเหลือเขานางหนู เดินไปเลยไม่ได้ยินเสียงหรอก มานางหนู
This rain ain't gonna do us any good.
เอ๊ะ เอ๊ะ โอเค ให้ตายสิ เฮ้ยนี่เขาเพิ่งอยู่ข้างนอกเหรอ โอเคได้ดิ ว้ายโอ้โห กันหัวเลย ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยดีอีหนู
Fuck!
โอเชียแล้ว
I thought we were just gonna hold him up or something.
โอ้ยนี่แน่ นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิงโอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิไหนไหนไหน เขาว่ามีเขาว่ามี นี่แน่ นี่แน่เลือดกูเยอะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่แน่ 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 อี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 โอ้นี่นี่นี่เอ้ย ชิบไหนยิงกูวะ คนเคยเล่นฮะ สมมติเนื้อเรื่องมัน 100% น่ะทั้งหมดของภาคนี้ 100% น่ะตอนนี้ลุงกี่เปอร์เซ็นต์พูดให้บอกให้ชื่นใจหน่อยฮะ
พี่ถามผมเหรอ
ไม่ถามคนที่เคยเล่นดิ
อ๋อผมก็เคยเล่นแต่ผมจำไม่ได้หรอก
ครับ อ้าว คือตอนนี้เอลลี่เขาแบบไม่ให้ผมเข้าใกล้อ่ะ เขากระโดดหนีหมดเลย ใช่มันกระตุกตอนเมนูฮะ
พี่ก็ยิงเขาสักทีนึงอะ
ถามจริง save แล้วนี่หว่า ไม่ได้ว่ะ
No. Got bullets to spare?
จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ The Last of Us จากพี่แว่นนะฮะถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกัน ซึ่งใครที่สนใจนะฮะเดี๋ยวพี่แว่นใส่ลิงก์สั่งซื้อบน Steam ไว้ที่description ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะก็ใครที่สนใจเกมที่ภาพโคตรสวย เนื้อเรื่องเข้มข้นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการเอาตัวรอดหลังจากโลกล่มสลายนะฮะก็ลองซื้อเกมนี้มาเล่นกันดู ใครที่อาจจะเคยเล่นและอยากมาลองบน PC ผมว่ามันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งก็มาลองเล่นกันดูนะฮะวันนี้พี่แว่นไปก่อนครับ สวัสดีครับ